อ่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันเนี่ย เรียนเรื่องอะไรกัน
จำนวนที่หายไป
จำนวน
ใช
ที่หายไป
่ จำนวนที่หายไป
เสียงสะท้อน
สายครับ สายครับ คุณสายครับ คุณสายครับ
สามสิบหก หก
สาย
สามสิบหกค่ะ
สามสิบหกครูไม่เห็นเฉลย
สามสิบหก
ผมขอ
มี
สามสิบหกครับ
สี่สิบแปดสี่สิบแปดสี่สิบแปด
แปดครับ แปดครับ แปด
ยี่สิบแปด
สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ก็คือนักเรียนสามารถหาตัวไม่ทราบค่าของ นักเรียนสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การคูณได้นะคะ วันนี้ก็คือจำนวนที่หายไปเองนักเรียน วันนี้เราจะมาหาจำนวนที่หายไปนั่นแหละ มาดูอันแรกก่อนตรงนี้ง่ายๆนะอ่ะสองคูณแปดได้เท่าไหร่
หก
สิบหกค่ะ
สิบหก
สิบหก
ใช่สองคูณแปดได้สิบหกนะคะสองคูณแปดได้สิบหกอ่ะในประโยคสัญลักษณ์การคูณใช่ไหมคะนักเรียนมันจะมีอยู่สามจำนวนมีอยู่แค่สามจำนวนใช่ไหมคะอ่ะจำนวนที่หนึ่งอยู่นี่จำนวนที่หนึ่งจำนวนที่สองแล้วก็จำนวนที่สาม
หกครับ
ครูถามก่อน นักเรียนว่าสามจำนวนนี้จำนวนไหนจะมากที่สุด มีใครสามารถตอบได้บ้าง
สอง
จำนวนสอง
จำนวนสอง
อะไรนะ
ตัวตั้ง
จำนวน
เฮ้ย
จำนวนไหนจะมากที่สุด
จำนวนสามจำนวนสาม
สามทีคะ
จำนวนที่สาม
ใช่จำนวนที่สามไงจำนวนที่สามจะมากที่สุดเราสังเกตจากการที่
ต้องดูดสมอง
เวลาเราคูณใช่ไหมคะอ่ะอย่างเช่นสองคูณสองใช่ไหมสองคูณสองได้สี่ใช่ไหมคะเห็นไหมว่าจำนวนที่สามมากที่สุดอ่ะถ้าเราเอาสองไปคูณห้า สองคูณห้าได้เป็นสิบใช่ไหมคะเห็นไหมว่าจำนวนที่สามจะมากที่สุดเลยนะคะตรงนี้ให้น้องจำไว้เลยว่าจำนวนที่สามมันจะมากที่สุดแน่นอนนะคะตรงนี้อะ ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปแบบของการหารเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปแบบของการหารจะเปลี่ยนได้อยู่สองรูปแบบเปลี่ยนได้อยู่สองรูปแบบนะคะมาดูรูปแบบที่หนึ่งก่อน อ่ะ รูปแบบที่หนึ่งคือจำนวนที่สามหารจำนวนที่หนึ่งแล้วมันจะได้จำนวนที่สอง ตรงนี้นะคะอ่ะถ้าเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง นักเรียนว่าอีกรูปแบบหนึ่งรูปแบบที่สองจะเป็นยังไงใครใครพอจะเดาได้บ้าง
สามคูณสองเท่ากับจำนวนหนึ่ง
เปลี่ยนน้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปแบบของการหารค่ะลองเปลี่ยนให้อยู่ในรูปแบบการหารเกือบถูกละอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวขนมทิ้ง
เอามาหารกันเหรอ
อ่ะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวก็คือเอาจำนวนที่สามมาทำยังไง
หารกับสอง
ใช่จำนวนที่สามหารจำนวนที่สองใช่ไหมคะแล้วมันก็จะได้จำนวนที่หนึ่งเก่งมากเก่งมากค่ะตรงนี้โอเคทีนี้เราเราทราบแล้วนะว่ามันเปลี่ยนได้อยู่สองรูปแบบใช่ไหมคะถ้าน้องสังเกตดูอะ จำนวนที่สามถ้าเราเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปแบบของการหารใช่ไหมคะจำนวนที่สามตรงนี้เขาก็จะเป็นตัวตั้งเสมอเลยนะคะจำนวนที่สามเพราะว่าจำนวนที่สามมากที่สุดใช่ไหมคะก็จะเป็นตัวตั้งเสมอถ้าเราจำนวนที่สามหาจำนวนที่หนึ่งจำนวนที่เหลืออยู่ก็คือคำตอบนั่นก็คือจำนวนที่สองไงจะเป็นคำตอบอ่ะถ้าเราจำนวนที่สามหารจำนวนที่สองใช่ไหมคะคำตอบก็คือจำนวนที่เหลืออยู่ก็คือจำนวนที่หนึ่งโอเคตรงนี้เดี๋ยวเราลองมาใส่เป็นตัวเลขไปเลยนะคะตรงนี้อ่ะอันแรกตัวอย่างอันแรกยี่สิบคูณเก้าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ ตรงนี้เราหาคำตอบมาแล้วนะคะว่ายี่สิบคูณเก้าได้หนึ่งร้อยแปดสิบแต่ครูครูไม่ได้มาถามนักเรียนว่ามันได้คำตอบยังไงถูกต้องไหมครูแค่อยากให้นักเรียนมาเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปแบบการหารให้ครูหน่อยโดยที่อันแรกอ่ะเรามาเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปแบบที่หนึ่งก่อน เปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปแบบที่หนึ่งก่อนใครใครนักเรียนบอกได้ไหมว่าถ้าเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปแบบที่หนึ่งแล้วมันจะเป็นยังไง
ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบหารยี่สิบ
หนึ่งร้อยแปดสิบหารยี่สิบเท่ากับ
เก้า
อ่ะ เดี๋ยวใช่เก่งมากหนึ่งร้อยแปดสิบหารยี่สิบเท่ากับเก้าใช่ไหมคะนี่ไงอ่ะให้ถ้าน้องจำไม่ได้ให้น้องเขียนไว้บนนี้เลยจำนวนที่หนึ่งอันนี้คือจำนวนที่สองส่วนตรงนี้คือจำนวนที่สามใช่ไหมคะอ่ะถ้าน้องเอาจำนวนที่สามตรงนี้ไปหารจำนวนที่หนึ่งมันจะได้คำตอบเป็นจำนวนที่สองตรงนี้นะคะ
ผู้คนปิดไมค์เสียงสะท้อน
โอเค อ่ะเวลาน้องตอบเสร็จแล้วน้องปิดไมค์ด้วยเนาะเสียงจะได้ไม่สะท้อนนะคะอ่ะทีนี้น้องมาดูรูปแบบที่สอง มาดูรูปแบบที่สองให้น้องเปลี่ยนเป็นรูปแบบที่สองให้ครูหน่อย
ร้อยแปดสิบหารเก้าเท่ากับยี่สิบ
หนึ่งร้อยแปดสิบหารเก้าเท่ากับยี่สิบมีใครคัดค้านไหมคะ ไม่มีใครคัดค้านใช่ไหมอ่ะมีใครเห็นด้วยบ้าง
ไม่มีค่ะ
มีใครเห็นด้วยบ้างไม่มีคนคัดเอ้ยไม่มีใครคัดค้านแล้วก็ไม่มีใครเห็นด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> อ่ามาดูกัน เมื่อกี้เพื่อนบอกว่าหนึ่งร้อยถ้าเป็นรูปแบบที่สองอ่ะจำนวนที่สามมาดูรูปแบบที่สองอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจำนวนที่สามตรงนี้คือร้อยแปดสิบอ่ะเอาร้อยแปดสิบมาเลยร้อยแปดสิบ หารเราเปลี่ยนให้อยู่ในรูปแบบการหารใช่ไหมคะหารจำนวนที่สองจำนวนที่สองก็คือตรงนี้เลขเก้าเลขเก้าก็จะได้คำตอบเป็นจำนวนที่หนึ่งนะคะจำนวนที่หนึ่งอยู่ข้างหน้าแสดงว่าก็จะได้คำตอบเป็นยี่สิบนั่นเองค่ะนักเรียนตรงนี้ง่ายๆอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลอง ลองมาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างดีกว่า อ่ะตัวอย่างตรงนี้โอ้โหมีละมาแล้วเข้าสู่เนื้อหาของเราแล้ว ตรงนี้เองนักเรียนอะเขียนไว้ก่อนจำนวนที่หนึ่งตรงนี้คือจำนวนที่สองตรงนี้คือจำนวนที่สามค่ะนักเรียนถ้าน้องจำไม่ได้ให้น้องเขียนกำกับไว้เลยจำนวนที่หนึ่งจำนวนที่สองแล้วก็จำนวนที่สาม ทีนี้จำนวนที่สองมันหายไป จำนวนที่สองมันหายไปตรงนี้แหละค่ะที่เราจะมาหากัน ตรงนี้แหละที่เราจะมาหา อ่าทีนี้จำนวนให้น้องดูนะคะมันจะตรง
ครูมีสามหน้าโอ้
ไป น้องจะเปลี่ยนได้ว่ายังไงตรงนี้
ครูซาครับ
พชรพันธ์พัชรพันธ์ตอบเลยค่ะ อ่ะใครอ่ะกิติกรกับพัชราพันธ์มาสองคนอ่ะให้สิทธิ์พัชราพันธ์ก่อนพัชรีพัชราพันธ์ยกมือก่อน
ครูซาครับ
จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบได้ว่ายังไงพัชราพันธ์อ้าวไปแล้วอ่ะเอากิติกรก็ได้ค่ะกิติกร
ครูซาครับ
กิติกรตอบเลยได้ว่ายังไงเอ่ยถ้าน้องจะเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปแบบของที่หนึ่ง อ่ะ
ครูซาครับ
สามสิบคูณห้าครับ
สามอะไรนะอะไรนะครูไม่ได้ยิน
สามสิบคูณห้าครับ
ขอขอขออภัยนะคะกิติกรขออีกรอบหนึ่งครูไม่ได้ยินค่ะ
สามสิบคูณห้า
ครูครับ
ไม่ใช่คำตอบ
อ่ะตรงนี้
ไม่ใช่คำตอบ
ครูครับ
อันนี้ที่พงมีอะไร
ครูไม่ต้องการคำตอบ
นี่ที่พงมีอะไร
ทำไมครูมีสองหน้า
แต่ครูต้องการวิธีทำ
อะไรนะ
พิงผู้พิงปิดไมค์
ครูมีสองหน้าครับโกน
อะไรเอ่ยนิติพงศ์พูดอะไรพูดอีกรอบสิครูไม่ได้ยินเลย ไปไหนแล้ว
โอ้ครับร้อยห้าสิบหารหารสามสิบครับ
อ่าถูกต้องค่ะกิติพงศ์เก่งมากก็คือตรงนี้เราจะหารโดยการ
กิติกรครับ
โอ้กิติกร
กร
กิติกรนะคะก็คือเอาจำนวนที่สามใช่ไหม
หน้าคุณหน้าจอ
ตรงนี้จำนวนที่สองมันหายไปไงนักเรียนเราก็เอาจำนวนที่สามมาหารกับ
อุตสาหครับ ครับ
จำนวนที่หนึ่งใช่ไหมคะแล้วเราจะได้คำตอบเป็นจำนวนที่สองนะคะ
ครับ
อะไรนิติพงศ์
ทำไมครูบอกเปิดหน้าจอ
ทำไมครูไม่เปิดหน้าจอ ครูก็เปิดหน้าจอแล้วไงลูก น้องเห็นครูน้องไม่เห็นหน้าจอ
ครูเห็นครูเปิดได้
หมายถึงตัวเองนะไม่เปิดหน้าจอ
ทำไมตัวเองไม่เปิดหน้าจอ
ครูเปิดแล้วนี่ ตัวบหันกะ
อ่านิติ
โอ้ไม่ต้องไป
ไม่เห็นไม่เห็น
นิติพงศ์
สนใจกับเขา
นิติพงศ์น้องเปิด
ไม่เห็นอะไรสักอย่างเลย
ไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยอ่ะถ้าน้องเจอปัญหาทีนี้
สามเณร
ครับ
น้องออกจากห้องไปก่อนแล้วค่อย
สามเณรปิดไมค์
กดเข้ามาใหม่ น้องลองออกจากห้องไปก่อนแล้วก็ค่อยเข้ามาอีกรอบนึงดูซิว่าได้ไหม
เณรน้อยปิดไมค์
นะคะอ่ะโอเค อ่าเมื่อกี้กิติกรบอกว่าถ้าจำนวนที่สองหายไปใช่ไหมอ่ากิติกรจะเอาหนึ่งร้อยห้าสิบไปหารกับสามสิบนะคะ
ถูกครับ
มันก็จะได้คำตอบเป็นจำนวนที่สองที่มันหายไปตรงนี้นะคะ
ซ้ายซ้าย ครับ
อ่าโอเค หนึ่งร้อยห้าสิบหารสามสิบได้คำตอบเป็นเท่าไหร่น้องลองหาดูซิ
ห้าครับ
ได้เท่าไหร่นะคะ
ห้าครับ
อ๋อได้ห้าคนอื่นคนอื่นได้ห้าเหมือนกันไหมคะ
ห้าร้อยห้า
เหมือนครับ
อ่าได้ห้าก็คือเราใช้เทคนิคการตัดศูนย์ก่อนใช่ไหม
ไม่ห้าครับ
เออตัดศูนย์ออกไปหนึ่งคู่ใช่ไหมคะทีนี้สามสามคูณอะไรได้สิบห้าก็คือ ห้าใช่ไหมคะตามที่น้องบอกเลยก็จะได้เป็นห้านะคะข้อนี้ตอบห้านั่นเองถูกต้องเก่งมากเก่งมากค่ะตรงนี้มาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างกันเมื่อกี้เมื่อกี้จำนวนที่สองหายแต่แต่ตรงนี้จำนวนที่หนึ่งหายไปค่ะ ทีนี้จำนวนที่หนึ่งหายไปน้องจะหายังไงก่อน อ่ะจำนวนที่หนึ่งมันหายไปนักเรียน อ่ะมีใครอยากตอบไหมเปิดไมค์ตอบได้เลย
ร้อยห้าสิบหารห้า
ร้อยห้าสิบหารห้า
ใช่ถูกต้องเก่งมากก็คือเอาหนึ่งร้อยห้าสิบไปหารกับห้าใช่ไหมคะเอาจำนวนที่สามหารจำนวนที่สองจะได้จำนวนที่หนึ่งตรงนี้อ่ะพอน้องเอาหนึ่งร้อยห้าสิบไปหารห้าใช่ไหมได้คำตอบเป็นเท่าไหร่เอ่ย
สามสิบครับ
สามสิบ
ถูกต้องได้สามสิบเก่งมากค่ะเก่งมากอ่าได้สามสิบตรงนี้ได้คำตอบเป็นสามสิบอ่ะตรงนี้น้องพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะใครมีข้อสงสัยอะไรไหมสำหรับตรงนี้
สามสิบ
ถ้าใครมีข้อสงสัยกดยกมือได้เลย กดยกมือ แล้วก็ถามมาได้เลยนะคะ โอเค ไม่มีข้อสงสัยใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปสู่ตัวอย่างแรกกันแล้วนะคะ ตรงนี้ตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่งอ่าตัวอย่างที่หนึ่ง ช่องสี่เหลี่ยมอะไรก็ไม่รู้คูณห้าสิบเท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบ ตรงนี้จำนวนที่หนึ่งมันหายไปอ่าเขียนไว้ก่อนจำนวนที่หนึ่งจำนวนที่สองแล้วก็จำนวนที่สามจำนวนที่หนึ่งมันหายไปนักเรียน แสดงว่าจำนวนที่หนึ่งตรงนี้อ่ะจำนวนที่หนึ่งตรงนี้ เราจะเอาสองจำนวนที่เหลืออยู่ตรงนี้มาทำยังไงก่อน
หารกัน
ใช่เอามาหารกัน แล้วตัวไหนจะต้องเป็นตัวตั้งคะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เก่งมากค่ะ เอาเจ็ดร้อยห้าสิบหารด้วยห้าสิบใช่ไหม ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองมาคิดกันซิว่าได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ เจ็ดร้อยห้าสิบหารด้วยห้าสิบใช่ไหม แต่เมื่อวานเรามีเทคนิคการตัดศูนย์ไปแล้วค่ะ ตัดศูนย์ออกไปเลย ตรงนี้เราก็ไม่ต้องคิดแล้วตัดศูนย์ออกไปเลยหนึ่งคู่ใช่ไหมคะ ตัดศูนย์ออกไป มันก็จะเหลือเป็นแค่เจ็ดสิบห้าหารด้วยห้าเท่านั้นเอง พอเราตัดศูนย์ไปมันก็น้อยลง อ่ะ เรามาดูตัวแรกก่อน
สิบห้า
ห้าคูณอะไรใกล้เคียงกับ
เอาสิบอะ
เจ็ดที่สุด ห้าคูณอะไรได้ใกล้เคียงกับเจ็ดที่สุด
หนึ่ง
หนึ่งใช่ หนึ่งก็หนึ่งคูณห้าก็ได้ห้าใช่ไหม
เหลือสอง
ลบกันเหลือสอง จากนั้นเราดึง
แล้วห้าลงมา
ดึงห้าลงมาใช่ อ่ะเป็นยี่
คูณยี่สิบห้าเอ้ยคูณห้า
อ่าห้าคูณห้าใช่ไหมคะ ได้ยี่สิบห้าลบกันก็จะเหลือศูนย์ถูกต้อง แสดงว่าเราได้คำตอบเป็นเท่าไหร่เอ่ย
สิบห้าครับ
สิบห้าเพิ่มศูนย์ลงมาเป็น
อ่าถูกต้อง
สิบห้า
เออ ลดศูนย์ลง
ใช
บวก่กันเป็นร้อยห้าสิบ
ห้า
ได้เป็นสิบห้านะคะ
ได้เป็นสิบห้า
ทีนี้เราตัดศูนย์ไปแล้ว เราตัดทิ้งไปแล้ว เราไม่ต้องเอามาใส่อย่างนี้แล้วนะ น้องไม่ต้องเอามาใส่แล้ว เพราะว่าเราตัดศูนย์ทิ้งไปแล้วก็ทิ้งไปเลยนะคะ น้องไม่ต้องเอามาใส่แล้วเนาะ อ่าโอเค สำหรับใครที่น้องหาคำตอบในกระดาษเศษ น้องไม่กล้า น้องไม่กล้า เออ น้องไม่อยากเปิดไมค์ตอบ น้องก็พิมพ์ในช่องแชทได้นะคะ อ่า บันทึกวิดีโอตัวนี้ครูก็จะไปเก็บแต้มให้น้องด้วยนะคะ อ่า ตรงนี้จะเป็นตัวอย่างใบงานของเรา นะคะ ตัวอย่างใบงานของเรา น้องเห็นยังใครเห็นใบงานของครูแล้วบ้าง
ครูครับผมส่งไปแล้วครับ
อ๋อ กิติกรส่งมาแล้วนะคะ กิติกร ใช่ ส่งมาแล้วเก่งมาก ส่งมาหลายคน โอ้โห เก่งมาก ได้สิบสองเต็มเลย ปรบมือเลยค่ะ ปรบมือรัวๆไปเลย ได้คะแนนสิบสองเต็มเลยเก่งมากค่ะ เนื้อหาวันนี้นะคะ เนื้อหาวันนี้ก็คือการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การคูณใช่ไหมคะ โดยเราจะหาจากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารอ่าตรงนี้นะคะเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณใช่ไหม มีอยู่สามตัวเลข มีอยู่สามจำนวนที่เมื่อกี้เราบอกนะ มีอยู่จำนวนที่หนึ่งจำนวนที่สองจำนวนที่สามก็มาจากตัวตั้งตัวคูณแล้วก็ผลคูณตรงนี้นั่นเอง แต่ว่าเราจำยากเราก็จำแค่จำนวนที่หนึ่งจำนวนที่สองแล้วก็จำนวนที่สามก็ได้อ่าทีนี้ตรงนี้เป็นอ่าตัวตัวตั้งของเราเป็นจำนวนที่หนึ่งใช่ไหมผลคูณเป็นจำนวนที่สามเราเขียนไว้ข้างบนนี้เลยอ่ะผลคูณหารตัวตั้งจะได้จำนวนที่เหลืออยู่ก็คืออะไรเอ่ยเอ๊ะใครบอกได้บ้างนะผลคูณหารตัวตั้งจะได้เป็นอะไร
โอ้ยตัวคูณอืม
ใช่ใช่เก่งมากก็จะได้เป็นตัวคูณไงคะจำนวนที่เหลืออยู่อ่ะแล้วถ้าครูเอาผลคูณหารตัวคูณล่ะจะได้เป็นอะไร
ตัวตั้ง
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 ถูกต้องปรบมือให้นักเรียนไปเลยเก่งมากสรุปก็คือตัวตั้งใช่ไหมคะดังนั้นการหาผลการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การคูณนะคะก็คือผลคูณของจำนวนนับสองจำนวนเมื่อหารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งใช่ไหมเราก็จะได้ผลลัพธ์เป็นอีกหนึ่งจำนวนนั่นเองค่ะนักเรียนอ่าโอเคเดี๋ยวครูมีครูมีแขกพิเศษจะมาหานักเรียนแป๊บหนึ่งนะครูมีแขกพิเศษเดี๋ยวไปเรียกมาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยบ้าแล้วบ้าแล้วบ้า
โอ้ยอยากเจอครูติ๋มมากกว่าเลยอ่ะ
ใครอ่ะ ครูครูตอนที่มาหันแก้ครูมันมีครูคนนึงอ่ะ
โอ้ยตายอีกแล้ว
มาแล้วคุณตามาแล้ว
สองสี่
คุณ
วันนี้
แปด
ตาได้โผล่ออกมา
คุณตาก่อนเลยค่ะ
ครูใส่
นักเรียน
ครูใส่
นัก
เห็นไหมคะ
แปดตัวหมู
โอ้โหคุณตาหล่อ
ครูเห็นไหมอะคะ
แบ่งกันทีละหกหกหก
คุณตาได้ยินไหมคะ
อ้าวคุณตาหล่อไหมครับนักเรียน
หกครับ
โอเค
หล่อมากๆหล่อมาก
นักเรียนครูอยากอยาก คุณตาอยากให้นักเรียนมาช่วยคุณตานับหมูหน่อยนักเรียนช่วยตานับหมูหน่อยสิ
แล้วตอบพิศวง มีแปดตัวครับ
หมูมีอยู่กี่ตัว
แปดตัวครับ
มีแปดตัว
โอ้โหเก่งมากมีอยู่สิบแปดตัวใช่ไหมใช
สิบแปดค่ะ
แบ่ง่ทีละ
หมู
สิบแปด
หกหก
มีอยู่สิบแปดตัวทีนี้ตามีคอก
แบ่งทีละหกหกหก
ตามีคอกหมูอยู่สามคอกนักเรียนนักเรียนช่วยคุณตาจับหมูใส่คอก
แบ่งทีละหกหกหก
เออหนึ่งคอกมันจะได้หมูอยู่กี่ตัวนักเรียน
หกข้อ
หกตัว
หก
ได้หก
ตัว
ข้อ
ครับ
หนึ่งสองข้อแล้วก็หก
มีหก
มาหกข้ออะไรล่ะ
หกหก
อ่ะ
ตัว
แล้วนักเรียนหายังไงเอ่ยนักเรียนมีวิธีคิดยังไงเอ่ยตัว
หกคูณสามได้สิบแปด
หกคูณสามใช่ไหมถูกต้องเลยอ่า ก็จะได้ข้อละหกตัวใช่ไหมเมื่อกี้นาราพัฒน์บอกว่าได้เป็น สามคูณหกเท่ากับสิบแปดใช่ไหมถูกต้องเลยใครได้ใครได้อย่างอื่นนอกเหนือจากนี้ไหม
ไม่
ไม่เหรอ
ผมอยากไปกินข้าวเหมือนกัน
โอเค
ไม่มีค่ะ
อ่าถูกต้องปรบมือให้นักเรียนเลยสำหรับวันนี้คุณตาก็มีคำถามอยู่เท่านี้วันนี้คุณตาก็ขอลาก่อนนะสวัสดีครับอ่าโอเคสำหรับวันนี้เราก็เนื้อหาเราก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะเนื้อหาวันนี้จบไปเรียบร้อยแล้วเจอกัน
นั่งร้านอยู่
ใช่ไหม
ใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
บ๊าย
สวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บาย